สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่อง บัตเตอร์ฟลาย ฟิล์ม นะครับ ทักทาย เอฟ ซี นะครับยามเช้านะครับวันที่ เก้า สิงหาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ อ่าแมงกะบี้ก็ ไปซื้อข้าวมานะครับที่เซเว่นนะครับอยู่ใกล้ๆเนาะนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะมากินข้าวมื้อกลางวันนะครับ เอฟ ซี กินข้าวกันหรือยังครับถ้ายังไม่กินก็มากินพร้อมแมงกะบี้ได้เนาะนะครับ นี่เราก็ได้น้ำมาด้วย โอเคเดี๋ยววันนี้จะให้ดูได้อะไรมากินบ้างนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะตั้งกล้องไว้นะครับ นี่ครับได้ข้าวกล้องแดงมาหนึ่งนะครับแล้วก็ข้าว อันนี้เป็นข้าวขาวนะครับ ข้าวขาวเนี่ยมันมันจะได้เยอะนะ ราคา เท่ากันครับสิบห้าบาท อ่าเขาเอาช้อนสั้นมาให้แล้วลืมเดี๋ยวลืมบอกน้องว่าให้ช้อนยาวแต่ว่าผม มีช้อนยาวอยู่พกไว้ นะครับ เดี๋ยวบางทีต้องซื้อช้อนสแตนเลสเอาไว้เนาะ นะครับ ช้อนพลาสติกอ่ะมันไม่ค่อยทนหรอกครับทุกคน โอเคแล้วผมก็วันนี้นึกอยากกินมาม่า นะครับนี่มาม่า ต้มยำกุ้งนี่ นะครับ มาม่า วันนี้ได้น้ำพริกอันนี้มาครับน้ำพริกปลาสลิดนะครับนี่ ซื้อเป็นกระปุกอย่างนี้นะครับ แกะยังไง แกะยากอีกแล้วทุกคนนะครับ อ่าขอกุญแจรถแล้วกันปึ๊ดปึ๊ดอืม แกะ นะครับ อืม ก็แตงกวานะครับแตงกวาเซเว่นนะครับเพราะว่าอยากกินแต่ว่า อ่าถ้าอยากซื้อได้แบบในบ้านนี้ต้องไปตลาดสดครับ แต่นี่คือเราไม่ได้มีเวลาไปเนาะนะครับ ไข่ลวก นะครับ สาหร่าย อันนี้มีส้อมสำหรับกินเส้นมาม่านะครับ อืม โอเค มา นี่สาหร่ายอันนี้น้ำพริกกุ้งสวรรค์นะครับทุกคน อันเนี้ยแกะ น่าจะแกะง่ายอยู่นะ อ่าโอเค นี่ครับแปดบาท น้ำพริกแปดบาท อืม เทหมดเลยก็ได้นะนะครับ เอาไว้ ครึ่งหนึ่งก็ได้ สาหร่ายแล้วก็ไข่ตอกไข่ใส่นะทุกคนนะ ไข่ลวกจ้า อืม เราเตรียมทิชชู่ก่อน เพราะเรารู้ว่าเราตอกไข่เราเลอะแน่ ทิชชู่เตรียมไว้ครับ ตอก เรียบร้อยนะเสร็จเลย อุ้ยนะครับทุกท่านน่ากินไหมล่ะ อืม อันนี้ข้าวกล้องแดงก็ตอกอีกลูกหนึ่งลงไป นะครับตอกอีกลูกหนึ่งลงไปนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บเอ้ย นี่ครับทุกคน บ้า ใส่น้ำพริกเข้าไป อืม โอ้โห แจ่มเลย ซอสจ้ะซอส ปึ๊บ นี่ครับเหยาะซอสสักหน่อยเพิ่มรสชาติ อ่ะทุกคนครับและนี่ก็คืออาหารมื้อเที่ยงของวันนี้ <laughs> นะครับมาทุกคนครับไม่รอช้ากินเลยดีกว่า ก่อนที่จะกินเดี๋ยวผมถ่ายภาพปกเอาไว้ก่อนนะทุกคนนะ <coughs> เสียงเริ่ม แหบนะครับ อ่ะไม่เป็นไรอาจจะพักผ่อนน้อย เอาเสียงแหบจริงนะเนี่ย ถ่ายรูปเอาไว้นะครับ ไม่ได้ทำปกให้ เอฟ ซี ดูนะครับ <coughs> เอาละมา ในเมื่อพร้อมเราก็บรรเลง มาม่าก่อนเลย อืม <coughs> อืม อันนี้น้ำพริกปลาสลิดนะครับ อืม โอเคนะ มีเนื้อปลาสลิดมาด้วย ถ้าเสียงมันดังไปผมก็จะเอาไว้ตรงนี้นะทุกคนนะ คือผมติดไมค์ไง บางทีเสียงมันอาจจะดังเกินไปก็เอาห่างจากปากนะครับ อืม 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 นะครับ เดี๋ยวเย็นวันนี้นะครับ แมงกะบี้จะพา เอฟ ซี ย้อนรอย น้องต้นข้าวที่ ตลาดคนเดินสกายวอล์กรอรับชมได้เลย อี พี สอง วันนี้เป็นวันเสาร์ด้วยไง แต่ภาวนาอย่าฝนจะตกนะฮะ ผมก็จะไปประมาณสักบ่ายสามหรือสี่โมงเย็นนี่แหละประมาณสี่โมงเย็นครับ อืม ประมาณสี่โมงเย็น อันนี้ข้าวสาหร่ายนะทุกคนนะ นะครับข้าวสาหร่าย อาจจะมีเลอะๆหน่อยนะครับ อืม โชคดีที่ว่าผมอยู่ในเมืองเนี่ย โรงแรมตรงเนี้ยมันใกล้กับเซเว่นผมเดินลงไปซื้อของได้เลย นะครับผมชอบโรงแรมนี้ที่ว่ามันใกล้เซเว่นมากแล้วก็โรงแรมนี้ราคา คือละสี่ร้อย นะครับซึ่งแมงกะบี้ได้ต่อห้องพักเพิ่มแล้วอีกแปดร้อยอยู่อีกสองคืน สรุปนะครับแมงกะบี้ก็ อยู่โรงแรมนี้ สามคืน ก็ รวมค่าใช้จ่ายทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ตอนนี้ผมโอน จ่ายครบหมดแล้วนะครับ ผมอยู่ถึงคืนวันที่สิบนะครับ ส่วนวันที่สิบเอ็ดก็ไปสุพรรณบุรีใช่ไหมแต่คราวนี้เราก็ต้องดู ดูตารางของน้องต้นข้าวว่าน้องต้นข้าวหายป่วยหรือยัง วันพรุ่งนี้ด้วยนะครับก็ต้องดูตารางน้องว่าน้องหายป่วยหรือยังนะครับถ้าน้องไปได้ ก็โอเค นะครับแต่ถ้าเกิดว่าน้องพักก็คือพักนะครับตามนี้นะครับ วันนี้ที่เอามาม่ามากินเนี่ยนะครับ คือผมอยากซดน้ำนะครับ เพราะว่าอาหารแต่ละอย่างมันเป็นอาหารแห้งนะครับ อันนี้ข้าวกล้องแดงนะครับ ส่วนข้าวที่พี่อ้อมแอดมินนะครับส่งมาให้นะครับ ข้าวกล้องแล้วก็ข้าวขาวนะผมเอาไปให้แม่หุงกินแล้วนะครับ แล้วผมก็เก็บหม้อหุงข้าวไว้ที่บ้านเพราะว่ามันไม่สะดวกนะครับ มื้อเย็นผมก็ไม่ได้กินอะไรแล้วนะครับนอกจากถั่วหรือผลไม้นิดหน่อยครับ ถ้ากินได้ก็จะเป็นยำวุ้นเส้นซุกี้อะไรเงี้ยพอกินได้นะครับ อืม เขาก็มีประโยชน์นะครับ อันนี้ผมอยู่ห้องเบอร์หนึ่งนะ เนี่ยผมต่อห้องเบอร์หนึ่งก็คือห้องนี้โอเค Wi-Fi ถึง Wi-Fi ตัวแรงถึงก็เลยต่อห้องนี้นะครับ ตอนนี้แมงกลายเป็นคนเมืองกาญไปแล้วนะ ตอนแรกอยู่ท่าม่วงนะ นะครับ คือมันต้องอยู่มันต้องดูตามตารางงานน้อง น้องอยู่ที่ไหนเราก็อยู่ที่นั่นนะครับ จริงๆตอนนี้แมงกะบี้อยู่ใกล้น้องข้าวๆนะ แต่ผมไม่รู้ว่าน้องอ่ะบ้านอะไรอยู่ตรงไหนผมไม่รู้หรอกนะครับแต่รู้ว่าน้องอยู่ในเมือง อันนี้มันเผ็ดไหมไม่เผ็ดนะ ไม่เผ็ด ออกหวานนิดหน่อย ก็เอามากินให้มันมีสีสันนะทุกคน นะครับ ผมก็จะหาอะไรมากินที่แบบเออมันเพิ่มรสชาติบ้างนะครับ กินเดิมๆมันก็รสชาติเดิมๆอะนะ โอ้อิ่มมากเลยทุกคนนะครับกินแค่นี้ผมก็อิ่มแล้วนะ โอเคเก็บนะครับทุกคนแต่ว่าผมจะเก็บช้อนไว้นะ เก็บช้อนเอาไว้ พวกนี้เราก็เก็บใส่ถุงนะครับ เป็นขยะนะครับ พริกเก็บไว้กินนะครับ ถ้ามีผลไม้ก็จะไปซื้อผลไม้แต่จริงมันมีตลาดตรงนี้อยู่นะครับ เดี๋ยวค่อยไปซื้อนะทุกคนนะมันมีตลาดอยู่ครับ โอเคครับ ตอนนี้มาบี้กินข้าวมื้อกลางวันเรียบร้อยแล้วครับ ก็คลิปต่อไปก็จะเป็นคลิปเล่าข่าวนะครับ ที่น้องต้นข้าวป่วยณขณะนี้เราก็จะอัปเดต <coughs> อาการของน้องต้นข้าวว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ แล้ว <coughs> ล่าสุดน้อง อาการดีขึ้นหรือยังนะครับ ส่วนงานวันพรุ่งนี้นะครับ น้องจะไปขึ้นร้องได้หรือเปล่า ก็ต้องรอการอัปเดตวันต่อวันนะครับ ในวันที่สิบวันพรุ่งนี้เช้า แต่ว่าวันนี้แมงกะบี้จัดให้ เอฟ ซี นะครับ แล้วก็ผมจะพา เอฟ ซี เนี่ยไปย้อนรอยน้องต้นข้าว ถนนคนเดินสกายวอล์กนะครับ ที่เมืองกาญนี่แหละ เมื่อวานน่ะผมไปไลฟ์สดไม่ได้ รถพี่ชัยหม้อน้ำเสีย จอดซ่อมอยู่นาน แล้วก็จับเวลาไปไม่ทัน ก็เลยตัดสินใจมารอน้องอยู่ที่การนะครับ เมื่อคืนน่ะ เราก็ดูไลฟ์สดทางช่องต่างๆนะครับ ที่ที่ไปไลฟ์หน้างานนะนะนะครับ แต่น้องอ่ะสงสารเสียงน้องมากนะครับ <coughs> น้องน้องข้าวร้องเสียงแทบจะไม่มีแล้ว แล้วก็ไม่ไหวแล้วอ่ะ <coughs> นะครับ เมื่อคืนได้น้องน้ำหอมใช่ไหมนะครับ มาช่วยน้องต้นข้าวร้องสองเพลงนะครับ ถือว่าดีมากเลย แล้วน้องน้ำหอมเสียงก็ดีด้วยนะครับ ก็เป็นไปได้ว่าอ่าต่อจากนี้น้องน้ำหอมอาจจะได้มาช่วยน้องต้นข้าวร้องเพลงก็ได้นะนะครับ ก็ยังไม่รู้นะครับ ก็รอดูนะครับผมอ่ะโอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ